เคล็ดลับเทวดาผู้มาจากสวรรค์ การเบิกบุญเก่ามาใช้พลิกชีวิตของคนลายมือมีกากบาท เพราะบุญของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น สะสมมานั้นมีมากน้อยแตกต่างกัน เมื่อเราทำบุญทุกๆครั้ง บุญของเราก็จะสะสมไว้สะสมไว้ ตัดสินทางเดินในชีวิตหลังความตาย ดังนั้นคนที่เกิดมาในชาติตระกูลดีฐานะดี หน้าตาผิวพรรณดี ถือว่าเขาทำบุญมาดี จึงมีพื้นฐานที่ดี เรียกว่าบุญและกรรมตัดสินให้เป็นเรา คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น คือผู้มีบุญญาธิการ เป็นเทพเทวดาลงมาเกิดเพื่อสร้างสมบารมี เพื่อทำคุณงามความดีในโลกใบนี้ ซึ่งไม่ว่าท่านจะกำเนิดอยู่ที่ใดก็ตาม บุญเก่าบารมีเดิมของท่านนั้นก็จะส่งผล ช่วยให้ชีวิตของท่านไม่ตกต่ำไม่ลำบากยากเข็น ไม่ว่าตอนนี้ชีวิตของท่านจะตกต่ำจะทุกข์ยากแสนเข็นสักเท่าไรก็ตาม และโดยพื้นฐานแล้ว คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่มีจิตใจดี เป็นคนที่มีเมตตาต่อผู้อื่น ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้อง ช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่าง ช่วยเหลือทุกคนที่อยู่ที่เข้ามารายล้อมรอบข้างกาย และเราเองก็มักจะถูกคนเหล่านี้ที่เป็นคนใกล้ชิดเป็นเพื่อนเพื่อนฝูง เป็นพี่เป็นน้องลูกน้องใกล้ชิด มักจะทรยศหักหลังเรา แม้แต่หุ้นส่วนของเราเองก็ด้วยเช่นกัน ด้วยเพราะความเป็นคนพิเศษเป็นเทวดามาเกิด ฟ้าจึงได้ให้เส้นพิเศษของคุณ คือเส้นที่เรียกว่าเส้นแคล้วคลาด ชีวิตนี้ของคุณตั้งแต่เล็กจนโตมา คุณเลยเฉียดตาย มาแล้วหลายหน และคุณก็เป็นคนที่ฝันเห็นเหตุการณ์ ฝันแม่น แต่ข้อเสียของคุณก็คือ เป็นคนที่ทำคุณไม่ขึ้น เป็นคนที่ต่อสู้ฝ่าฟัน ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคต่างๆ ทั้งหลายทั้งปวง เมื่อคุณเผชิญกับปัญหาหลายๆ อย่าง มีความทุกข์ความเหนื่อยยากต่างๆ ทั้งเรื่องรักเงินงานความเจ็บป่วยที่เรียกว่าวิบากกรรม สิ่งเหล่านี้เกิดจากบาปที่คุณเคยได้ทำไว้ทั้งในอดีตชาติและปัจจุบัน เจ้ากรรมนายเวรมากมายตามมาเอาคืนตามมาทำลายล้าง สกัดกั้นทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้คุณได้เจอสิ่งที่ดีๆ จงอย่าเอาตนไปเปรียบเทียบกับคนอื่นที่เห็นว่าเขาชั่วแต่ทำไมรวย ชีวิตมีความสุขก็เพราะเขาสร้างบุญไว้เยอะ เมื่อชาติที่แล้วบุญเขายังใช้ไม่หมดนั่นเอง ให้หันมามองตัวเอง อย่าเปรียบเทียบคนอื่น จงแก้ที่ตัวเอง เราสามารถเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้ให้ดีได้ด้วยตัวของเราเอง แก้ได้โดยวิธีการสร้างบุญให้มากๆ แล้วเบิกบุญมาใช้ และไม่สร้างกรรมเพิ่ม บุญของคุณต้องเติมเรื่อยๆ มิฉะนั้นหลังความตายคุณจะไม่เหลือบุญใดๆเลย คนเราไม่รู้วันตาย เกิดปุ๊บปั๊บขึ้นมา ฉะนั้นจงอย่าประมาท คำว่าบุญเก่าหมายถึงสิ่งที่ดีงามเป็นกุศลที่เราเคยสร้างเอาไว้ แล้วมาส่งผลให้เราเสวยสุขในบุญนั้น จิตวิญญาณทั้งหลายที่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์นั้น ล้วนมาเกิดได้เพราะมีบุญเก่า แต่หลายคนเมื่อมีชีวิตที่ลำบากต่างก็ไปคิดเอาเพียงแต่ว่าเพราะตนมีกรรมเก่าที่หนัก เป็นวิบากกรรมมาส่งผลให้เสมอ แต่กลับไม่เคยคิดว่าถ้ามีบุญเก่าไม่มากพอจะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ได้อย่างไร ในโลกนี้ยังมีคนที่ลำบากกว่าเราอีกมากมาย แต่เราเองกลับไม่เคยไปหันไปมองว่าเป็นคนที่มีฐานะยากจนที่สุด ยังมีฐานะความเป็นอยู่และความสุขสบาย ดีกว่าคนยากจนในบางประเทศ ถ้าเราเข้าใจและคิดได้อย่างนี้แล้ว จิตใจของเราก็สบายขึ้นว่าที่แท้ที่จริงแล้ว ไม่ได้จนอะไรเลย เพียงแต่ความสุขสบายของเราอาจจะมีน้อยกว่าใครบางคนเท่านั้น ความร่ำรวยให้ได้แค่ความสะดวกสบายในด้านวัตถุสิ่งของอุปโภคบริโภค แต่ทว่าทางด้านจิตวิญญาณนั้น เชื่อว่าไม่ว่าคนยากดีมีจนหรือคนร่ำรวย ก็ไม่ได้แตกต่างกันเลย พระท่านจึงกล่าวว่า มองธรรมให้มองสูง หมายถึงค้นหาวิธีการทำให้ใจเรามีธรรมะในจิตวิญญาณที่สูงขึ้น เพราะธรรมะนั้นมีตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางและดีที่สุดที่สำคัญ ธรรมะสามารถทำเอามาพัฒนาตนเองเพื่อให้ตนรู้จักและเห็นวิธีการทำมาหากินอย่างไร ให้มีฐานะทางการดำรงที่อยู่ที่ดีขึ้นได้อีก มีสิ่งหนึ่งที่เป็นความจริงบนโลกใบนี้ก็คือ ถ้าเรามีใจที่สูงขึ้น เมื่อไรฐานะความเป็นอยู่ในการใช้ชีวิตก็ดีขึ้นตามอย่างน่าอัศจรรย์ ถ้าเราอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อย่าไปมองคนที่รวยกว่า จงมองคนที่มีน้อยกว่า และหันงามากับพัฒนาจิตวิญญาณของตนเองให้สูง แล้วสิ่งต่างๆจะเข้ามาในชีวิตอย่างน่าทึ่ง บุญเก่าของท่านยังไม่ส่งผลให้ชีวิตของท่าน ชีวิตของท่านจึงมีแต่ปัญหา มีแต่อุปสรรค เงินทองก็ขาดมือ ทำอะไรก็ไม่ขึ้นไม่เกิน ชีวิตทุกข์ยากแสนเข็ญตกต่ำ ที่เป็นแบบนี้เพราะบุญเก่าของท่านนั้นยังไม่ส่งผล ความทุกข์ยากความลำบากของคนมีกากบาทกลางฝ่ามือ เหมือนเป็นเทวดาลงมาเกิด เหมือนมีบุญญาธิการ แต่ทำไมยังต้องพบเจอความทุกข์ยากความลำบากอยู่อย่างนี้ เมื่อคุณอาสาลงมาเกิดเป็นมนุษย์ แล้วมันจะต้องพบเจอความทุกข์ยากความลำบาก เราจึงขอแนะนำให้คุณทำตามนี้ ด้วยคาถาเบิกบุญเก่ามาใช้ พลิกชะตาชีวิต การเบิกบุญเอามาใช้ยามชีวิตลำบาก เพื่อให้ชีวิตไม่อับจน สามารถสวดได้ทันทีโดยไม่ต้องมีขั้นตอนอะไรมากมาย เรียกว่าคาถาเบิกบุญฉบับย่อ พระอาจารย์ท่านกล่าวว่า คือของศักดิ์สิทธิ์ บุญเมื่อทำแล้ว จะสะสมอยู่กับตัวไม่หายไปไหน แต่การที่บุญจะส่งผลกับเราเมื่อไรไม่มีใครตอบได้ บางครั้งก็ส่งผลทันที แต่บางคราก็ส่งผลชาติหน้าอยู่ที่กรรมของเราว่าจะบดบังบุญนั้นไว้มากแค่ไหน เป็นคำตอบว่าทำไมหลายครั้งสร้างบุญไปแล้วแต่ทำไมชีวิตยังลำบากไม่เจริญรุ่งเรืองอย่างเขาสักที การเบิกบุญจึงเป็นความเชื่อว่าสามารถขอบุญที่ทำไปแล้ว จากเจ้ากรรมนายเวรและเทวดาที่คุ้มครองดวงชะตา ให้บุญนั้นสนองต่อเราณเวลานั้น วิธีการกล่าวคาถาเบิกบุญ ขอเพียงสถานที่เหมาะสมต่อหน้าพระพุทธ เช่นโบสถ์ พระพุทธรูปในวัด หรือโต๊ะหมู่บูชาภายในบ้าน นำดอกไม้ที่ใช้ถวายพระตามปกติ จุดธูปสามดอกกล่าวนะโมสามจบ แล้วว่าพระคาถาเบิกบุญดังนี้ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Visatti tathāgato, visatti avadhāraṇa, visatti bhikkhu āgaccachāmi homi katvā abhisampāyo ānehi paritara amha passavati adhipacca pāya ca nirantara. แล้วจึงกล่าวคำเบิกบุญต่อว่า ด้วยอำนาจบารมีแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้าพเจ้าชื่อ บอกชื่อและนามสกุล ขอให้บุญใดๆ ที่เป็นของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าได้สร้างสะสมมาเมื่อครั้งในอดีตชาติมาจนถึงปัจจุบัน อันเกิดจากการให้ทาน การรักษาศีล การร่วมอนุโมทนาบุญ การเจริญสมาธิวิปัสสนากรรมฐาน การให้อภัยทาน บุญอื่นที่ผู้อื่นนำส่งให้ ไม่ว่ามากหรือน้อยปานใด หากแม้นบุญนั้นยังไม่ถึงตัวข้าพเจ้า จงให้บุญนั้นจงถึงตัวข้าพเจ้า และเป็นของข้าพเจ้าโดยบริสุทธิ์ ณ บัดนี้ทันทีด้วยเทอญ สาธุ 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 ด้วยอำนาจบารมีแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอเบิกบุญของข้าพเจ้า ให้บุญของข้าพเจ้าจงแปรสภาพเป็นความเจริญด้วยศีล สติปัญญาสมาธิ ตั้งมั่นอยู่ในกรอบแห่งความดี ปราศจากความทุกข์โศกโรคภัยไข้เจ็บใดๆ มีความสุขกายสุขใจ เจริญด้วยอริยทรัพย์โภคทรัพย์ก้าวหน้าในหน้าที่การงาน การเงิน ปราศจากศัตรูหมู่มารและเจ้ากรรมนายเวร จงพบเจอแต่กัลยาณมิตร จงมีสิ่งอำนวยความสะดวกคือ บ้านรถที่ดินเงินทองมีลูกค้าทรัพย์สินอื่นๆ ตามที่ข้าพเจ้าปรารถนา ให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ที่มีโอกาสมีปัจจัย มีทรัพย์ พร้อมที่จะทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลได้ในทุกๆ เมื่อทุกคราทุกๆวันอย่างมหาศาล เป็นผู้ที่สืบทอดพระศาสนาได้ เป็นผู้ให้ธรรมทานกับเพื่อนมนุษย์ได้ และเกิดอยู่ใต้ร่มบวรพระพุทธศาสนาทุกชาติด้วยไปด้วยเทอญ ด้วยอำนาจบารมีแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า กรรมใดๆก็ตามที่ผู้ใดได้สร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้า ไม่ว่าครั้งใดในอดีตชาติหรือปัจจุบัน หากข้าพเจ้าเคยโกรธแค้น เคยอาฆาตพยาบาท เคยสาปแช่งจองล้างจองผลาญ ทำให้เป็นหนี้กรรมติดตามกันมาหลายภพหลายชาติ ข้าพเจ้าขอให้อโหสิกรรมท่านทั้งหลายเหล่านั้นทั้งหมดทั้งสิ้น ขอยกถวายองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไว้เป็นอภัยทาน ขอให้ข้าพเจ้าและท่านทั้งหลายเหล่านั้น จงอย่าได้มีเวรมีกรรมต่อกันอีกเลย นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป และโดยอานิสงส์แห่งการให้อภัยในครั้งนี้ ขอให้ท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่ตามจองเวรข้าพเจ้า จงเมตตาและให้อภัยข้าพเจ้าเช่นกัน ด้วยเทอญ สาธุ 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 ท่านผู้ฟังครับ ถ้าไม่มีการสะสมบุญมากพอ คุณจะเอาบุญที่ไหนมาเบิก วิธีการให้ได้บุญมากพอเบิกก็คือต้องรักษาศีล การรักษาศีลคือการทำบุญทางลัดที่ได้บุญอย่างมากมายมหาศาล เป็นวิธีที่รวดเร็วและได้บุญมากที่สุด ศีลคือสัญลักษณ์แห่งความสงบ สัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวย และสัญลักษณ์แห่งคุณงามความดี ถ้าท่านรักษาศีลก็จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นมีแต่ความเจริญก้าวหน้า หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือการรักษาศีลห้านั้นยังจะทำให้เทวดาผู้มีบุญทั้งหลายลงมาอนุโมทนาสาธุบุญกับท่าน และคำอนุโมทนาสาธุของเหล่าเทพทั้งหลาย ก็จะเปรียบเหมือนคำอวยพร คำเทิดทูนช่วยหนุนชีวิตของท่าน ให้ชีวิตของท่านนั้นได้พบแต่เงินแต่ทอง ได้พบกับความดีความงาม และสิ่งดีๆในชีวิต เพราะตามคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น ได้บอกเอาไว้ว่ามีแต่ศีลเท่านั้นที่จะทำให้เทพเทวดาพระอินทร์พระพรหมทั้งหลายเคารพ และอนุโมทนาสาธุบุญกับท่าน เพียงแค่คุณต่อศีลทุกวันก่อนนอน เพียงแค่ทุกๆวัน คุณพยายามควบคุมตัวเอง ไม่ให้ทำในสิ่งที่ผิดจนติดเป็นนิสัย รู้จักให้อภัย กตัญญูต่อบิดามารดาผู้มีพระคุณ ตั้งใจทำงานทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด หมั่นให้ทาน ทำบุญตามกำลังทรัพย์เท่าที่คุณทำได้เท่านี้ คุณก็จะมีบุญ ผลของบุญก็จะหนุนนำให้ชีวิตของคุณประสบแต่ความสุขความเจริญความสำเร็จทุกประการตามที่คุณปรารถนาไว้ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ